อย่าเรียกว่านะอย่าเอาเงินใหม่ที่ยังอยู่ในตัวเราอะเป็นเงินสดเข้าไปซื้อในตอนที่หุ้นลงนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่หุ้นเขาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรามามั่นใจตอนท้ายๆเนี่ยก็ต้องระวังสักหมดนะครับงั้นณตอนนี้ก็คือสิ่งแรก ที่ต้องทำก็คือทำใจให้ได้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติณตอนนี้มันผิดจากที่เราคาดก็ต้องปรับแผนนะครับคำว่าปรับแผนก็เพื่อจะหาแนวรับแนวต้าน step ใหม่แล้วก็วางแผนกันในชุดใหม่ใครที่ติดอยู่ในทุนที่ไม่สูงมากก็มองเป็นจุด cut loss หรือลดความเสี่ยงลดพอร์ตลงมาบ้างเพื่อไปประเมินหาโซนแนวรับในระดับถัดไปหรือกล้าหน่อยถ้ามองคิดว่า downside มันเยอะจริงก็อาจจะมองเป็นฝั่งตรงกันข้ามละเล่นฝั่งขาลงแทนนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำคือบางคนกลัวกลัวแล้วก็ไม่สนอะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น cut แล้วหนีไปเลยก็คือคุณ cut ทิ้งโดยที่คุณไม่รู้เลยว่า แล้วเมื่อไหร่ จะกลับเข้ามาเล่นใหม่เช่น ขายแล้วรอมันเกินไปเท่านี้แล้วซื้อขายแล้วไปรอรับตอนที่อยู่ข้างล่างงั้นแปลว่าขายแล้วคุณไม่ดูตลาดเลยแล้วก็รอ